สวัสดีครับ เห็นผมถือ <laughs> ยาดมเนี่ยไม่ได้แปลว่าตอนนี้ไม่สบายนะครับ แต่บางทีบางวันผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในออสเตรเลียเนี่ยอาจจะเจอเรื่องปวดหัว เรื่องฉุกเฉิน เรื่องที่ต้องพูดคุยกับใครสักคนหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าจะโทรไปที่เบอร์อะไรดี หรือว่าไม่รู้จะหันหน้าไปคุยกับใครดี ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยผ่านประสบการณ์นั้นมาบ้างนะครับ อาจจะมากอาจจะน้อยแล้วแต่ปัญหาของคุณ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหตุฉุกเฉินจริงๆล่ะ ถ้าคุณอยู่ออสเตรเลีย คุณคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหม และถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้น คุณจะโทรไปที่เบอร์อะไร หรือว่าหน่วยงานไหนที่จะช่วยคุณได้ สำหรับคนที่อยู่ออสเตรเลียนะครับ ผมเชื่อว่าประสบการณ์ชีวิตคงมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ทั้งเรื่องของการทำงาน เรื่องของการใช้ชีวิต เรื่องของความเป็นอยู่ ซึ่งบางอย่างก็อาจจะทำให้คุณนั้นเคยผ่านประสบการณ์ที่ไม่ดีมาบ้าง อาจจะถึงขั้นเลวร้ายก็มีนะฮะ อย่างสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่ออสเตรเลียในยุคสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วขึ้นไปนะครับ มันจะมีย่านอยู่ย่านหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดคุณอยู่ในตัวเมืองซิดนีย์นะครับ ถ้าคุณจะไปในย่านที่ชื่อว่าเรดเฟิร์นในสมัยนั้นนะครับ ไม่มีใครอยากไปนะฮะ เพราะเรดเฟิร์นในสมัยนั้นเนี่ยก็คือคลองเตยในกรุงเทพดีๆนั่นเองนะฮะ คือมีทั้งเรื่องยาเสพติดเรื่องของ เอ่อการทำร้ายร่างกาย ขโมย แล้วก็อีกหลายๆอย่างด้วยกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วปัจจุบันนั้นไม่ใช่เฉพาะบริเวณนั้นนะครับ แม้แต่ในย่านตัวเมืองเอง ถ้าคุณเที่ยวดึกนะฮะ แล้วก็ออกมาตอนกลางคืนมาซื้อโน่นซื้อนี่ ไปเที่ยวผับบ้างไปดื่มกับเพื่อนๆบ้าง มันจะมีข่าวเรื่องของการ รุมทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยๆนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องฉุกเฉินจริงๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กดหมายเลข Triple Zero ถ้าบังเอิญโทรศัพท์ยังอยู่กับคุณนะฮะ คุณโดนขโมยโทรศัพท์ไปแล้วเนี่ย ร้องให้ใครช่วยกด Triple Zero ก็ได้ นะครับ ตำรวจจะได้มาทันที ซึ่งต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าตำรวจที่นี่ถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ตัวคุณมากเนี่ย ก็ไม่ได้มาเร็วมากนะครับ บางทีนะครับโทรไปแล้วนะครับ กว่าจะมาก็ใช้เวลาเหมือนกัน อันนี้คือ เลขศูนย์สามตัวนะครับ Triple Zero มันจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่จะช่วยคุณได้ในแง่ของเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน ต้องเรียกตำรวจนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของฉุกเฉินทางด้านการแพทย์ หรือว่าจะเป็นฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับเหตุเพลิงไหม้อะไรทำนองนี้นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์สำคัญ แต่ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันผ่านไปแล้วล่ะ เช่นมีเหตุการณ์ที่คุณเห็นผ่านไปแล้วสักสิบนาที สิบห้านาที ครึ่งชั่วโมงเนี่ย และคุณอยู่ในเหตุการณ์ที่เห็นว่า ทำไงดีไม่มีใครโทรหรือเปล่าไม่รู้ มีอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ที่คุณสามารถที่จะ โทรไปพูดคุยกับตำรวจได้นะครับ นั่นก็คือหมายเลข หนึ่ง สามหนึ่ง สี่สี่สี่ นะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง Triple Four นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเบอร์สำหรับติดต่อตำรวจในเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่ได้ฉุกเฉินมากนะฮะ สองเบอร์นี้แหละครับที่เป็นเบอร์สำคัญมากถ้าเกิดคุณอยู่ในออสเตรเลียนะครับ อยู่ในซิดนีย์หรือว่าเมืองใหญ่ๆก็ตาม จะเป็นเบอร์ใหญ่นะครับที่คุณโทรไปที่เมืองไหนก็ได้นะฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับ Triple Zero กับ หนึ่ง สาม หนึ่ง Triple Four นะฮะ สองเบอร์นี้สำคัญมากๆนะครับ มันมีอีกเบอร์หนึ่งนะครับ เรียกว่า Crime Stopper นะครับ เบอร์นั้นจะยาวหน่อยนะครับ คือเบอร์หมายเลข หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม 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 ศูนย์ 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 นะครับ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม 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 ศูนย์ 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 นอกจากนี้ยังมีเบอร์ฉุกเฉินด้านอื่นอีกนะครับ สำหรับคนที่ตกอยู่ในเหตุการณ์ภัยธรรมชาตินะฮะ มีอุทกภัย มีไฟป่า มีสึนามิ มันยังมีเบอร์ฉุกเฉินที่ทำหน้าที่ในการรับเรื่องร้องทุกข์ตรงนั้นนะครับ ก็คือเบอร์ หนึ่ง สาม สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ เบอร์นี้จะเรียกว่าเป็น เอส อี เอส นะครับ หรือว่า State Emergency Service นะฮะ ซึ่งคุณต้องโทรให้ถูกเบอร์นะครับ ไม่อย่างนั้นการช่วยเหลืออาจจะล่าช้าได้เหมือนกันนะฮะ แต่นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ยังมีหมายเลขฉุกเฉินอีกสองเบอร์ด้วยกัน ซึ่งใช้ได้กับโทรศัพท์ในบางประเภทเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นเบอร์ หนึ่งหนึ่งสอง โทรได้จากโทรศัพท์เคลื่อนที่เท่านั้นนะฮะ เบอร์ หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็มีเบอร์หมายเลข หนึ่งศูนย์หก นะครับ ซึ่งเป็นบริการฉุกเฉินแบบข้อความสำหรับคนที่พิการนะฮะ พิการทางการได้ยินหรือการพูด ก็สามารถใช้ได้กับเครื่องโทรพิมพ์นะครับ ที ที วาย เป็นอุปกรณ์สำหรับคนที่พิการทางการได้ยินเท่านั้นนะครับ นั้นก็จะมีช่องทางให้คนที่พิการได้โทรแจ้งติดต่อได้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเป็นสายด่วนที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิดล่ะ คือช่วงหนึ่งช่วงที่มีโควิดนะครับ สายเหล่านี้เนี่ยแทบจะไม่เลยนะครับ เพราะจะมีคนโทรเข้าไปคอยรายงานคอยแจ้งข่าวอยู่เป็นระยะ มาทบทวนกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าบางข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ อย่างที่บ้านเราเองนะครับ มีข่าวว่าไวรัสโควิดเนี่ยกำลังจะกลับมาระบาดอีกรอบหนึ่ง ผมยังไม่ทราบเหมือนกันว่า Australia จะมีสิทธิ์ที่จะเป็นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเพื่อเป็นความรู้นะครับ จดเบอร์ไว้แล้วก็แล้วกันนะครับ อย่างเช่นของศูนย์หลักนะครับ ก็คือเบอร์ที่ชื่อว่า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ อันนี้จะเป็น National Coronavirus Helpline นะครับ ส่วนที่จะเป็นของรัฐ New South Wales นะครับ อย่างเช่น อ่า เป็นจะเป็นลักษณะของ Home Support Line นะครับ จะเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ เก้า สาม สาม นะครับ แล้วก็จะมี Health Direct นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็คือ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ ศู สองสอง สองสองสอง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์สองสอง สองสองสอง เยอะเลยนะครับเบอร์ในวันนี้ นอกจากเบอร์ที่พูดถึงไปแล้วนะฮะยังมีอีกหลายเบอร์ทีเดียวที่มีความจำเป็นต้องรู้ไว้นะครับเผื่อว่าเป็นเหตุฉุกเฉินด้านต่างๆโดยเฉพาะด้านบริการสุขภาพนะครับสุขภาพจิต ด้านบริการการแปลหรือว่าด้านการช่วยเหลือเรื่องความรุนแรงในครอบครัวอย่างเช่นเบอร์ของ Lifeline นะครับหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่เป็นองค์กรการกุศลนะครับที่คอยจะช่วยเหลือคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตสามารถที่จะโทรเข้าไปได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับแล้วถ้าเป็นเด็กล่ะเด็กเล็กๆเช่นอายุตั้งแต่ห้าขวบไปจนถึงยี่สิบห้าปีเนี่ยเขาก็จะมีบริการเป็นพิเศษด้วยนะครับชื่อว่า Kids Helpline นะครับเบอร์ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ห้าห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ห้าห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ นะครับซึ่งจะเป็นบริการฟรีนะครับไม่คิดค่าบริการแต่อย่างใดนะฮะคือบางทีคนที่เป็นวัยรุ่นหรือว่าเด็กๆเนี่ยที่ยังสื่อสารได้เนี่ยก็อาจจะไม่มีความมั่นใจหรือจะมีปัญหาในครอบครัวไม่กล้าพอที่จะปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่หรืออาจจะมีปัญหาในครอบครัวซะเองคือผู้ใหญ่ในครอบครัวอาจจะทำร้ายร่างกายหรือบางอย่างนะครับเด็กเหล่านี้ก็จะมีช่องทางให้เขาได้ระบายหรือแจ้งเหตุที่เกิดขึ้นได้เพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปนะครับ แล้วก็ยังมีบริการแปลภาษานะครับก็คือ Australian Translating and Interpreting Service นะครับหรือว่า เอ ที ไอ เอส นะครับซึ่งบริการแปลโดยหน่วยงานของทางกระทรวงมหาดไทยที่นี่นะฮะแล้วก็ยังมีสายของ Men's Line อ่าออสเตรเลียนะครับเบอร์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เจ็ดแปดเก้า เก้าเจ็ดแปด หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เจ็ดแปดเก้า เก้าเจ็ดแปด อันนี้เป็นบริการที่ สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับ ผู้ชายนะครับที่เป็นปัญหาความสัมพันธ์และปัญหาครอบครัวคือไม่ใช่เฉพาะฝ่ายหญิงเท่านั้นนะครับฝ่ายชายก็จะมีให้บริการโดยเฉพาะเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมี Beyond Blue นะครับเบอร์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ สองสองสี่ หกสามหก หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ สองสองสี่ หกสามหก อันนี้เป็นบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันเพื่อช่วยเรื่องของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะมากนะครับคนที่คิดจะฆ่าตัวตายอยู่ในภาวะวิตกกังวล หรือว่ามีอาการป่วยทางจิตอื่นๆอันนี้เบอร์นี้สำคัญมากเลยนะครับและยังมีอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการฆ่าตัวตายด้วยนะครับและก็รวมทั้งให้คำบริการด้านสุขภาพจิตผ่านออนไลน์นะครับก็คือเบอร์ของ อ่า Suicide Call Back Service นะครับ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หกห้าเก้า สี่หกเจ็ด หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หกห้าเก้า สี่หกเจ็ด แล้วก็ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว ที่เกี่ยวข้องกับชุมชนนะครับอีกหน่วยงานหนึ่งที่ชื่อว่า Relationships Australia นะฮะเบอร์นี้ก็คือ หนึ่งสามศูนย์ศูน ย์ สาม หก สี่ สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม หก สี่ สอง เจ็ด เจ็ด ก็จะเป็นบริการในเรื่องของการสนับสนุนด้านความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวในชุมชนอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็เป็นอีกเบอร์หนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ เลขอันหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องของเบอร์ที่ให้คำแนะนำฟรี และเป็นความลับที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเงิน ที่ชื่อว่า National Debt Helpline นะครับ เบอร์ก็คือ หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ ในด้านของเรื่องความรุนแรงในครอบครัวล่ะ ในบ้าน ใน ชีวิตของหลายๆคนที่เป็นชีวิตคู่นะครับ ก็จะมีเบอร์หลายๆเบอร์ด้วยกันที่คอยช่วยเหลือและให้คำแนะนำนะครับ อย่างเช่นเบอร์ที่เกี่ยวข้องกับการล่วงละเมิดทางเพศ ความรุนแรงในครอบครัวในบ้าน เบอร์นี้นะครับ เขาจะให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้ต้องจดไว้นะฮะ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ Respect นะครับ เป็นหน่วยงานที่คอยให้คำปรึกษาเรื่องเหล่านี้นะครับ เบอร์โทรคือ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สาม สอง นะครับ อีกหน่วยงานหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยและก็สวัสดิภาพของเด็กนะครับ ให้คำปรึกษาในเรื่องของการศึกษา ป้องกันเรื่องความรุนแรงต่างๆนานานะครับ หน่วยงานนี้มีชื่อว่า Australian Childhood Foundation นะฮะ เบอร์ หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง นะฮะ แล้วก็ยังมีเบอร์ของ หน่วยงานที่ชื่อว่า No to Violence ก็คือเบอร์ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการไกล่เกลี่ยทำหน้าที่ในการหยุดความรุนแรงนะฮะของที่เกิดขึ้นเรื่องของความปลอดภัยของผู้หญิงและเด็กนะฮะ เบอร์โทรก็คือ หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ เก้า หนึ่ง นะฮะ และยังมีอีกหน่วยงานที่ชื่อว่า Westnet นะฮะ ทำหน้าที่เป็นตัวแทนดูแลเรื่องของเด็กและผู้หญิงเหมือนกันนะครับ รวมทั้งเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวนะฮะ เบอร์ก็คือ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด หก สาม แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด หก สาม แปด แล้วอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ คนที่เห็นการใช้ความรุนแรงนะครับ คือคุณไปเห็นคุณอยากจะแจ้งอีกหน่วยงานนี้ก็ทำหน้าที่ที่จะช่วยเหลือได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ Elder Abuse Helpline นะครับ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า สาม สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า สาม สาม เจ็ด สี่ อันนี้เป็นแค่บางส่วนนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก เอส บี เอส New South Wales Service นะครับ ข้อมูลเหล่านี้เบอร์โทรเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยู่ในออสเตรเลียนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเหตุสุดวิสัย เหตุฉุกเฉิน เหตุรุนแรงในครอบครัว หรือว่าสิ่งที่คุณอาจจะเห็นเรื่องของคนที่ทำร้ายร่างกาย คนเป็นโรคจิต คนที่เป็นโรคซึมเศร้า หรือว่าเหตุอุทกภัยอะไรก็ตามนะมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ผ่านตาคุณได้ทุกเมื่อ ถ้าคุณพบเห็น เบอร์โทรเหล่านี้นะฮะที่ผมเกริ่นไปทั้งหมดเนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนทุกคนแน่นอนนะฮะ อย่างน้อยเป็นการช่วยเหลือเพื่อน ร่วมสังคมที่เราอยู่ที่นี่ คำช่วยเหลือคำปลอบโยนบางทีมันก็ไม่เพียงพอนะครับ ถ้าเกิดว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง คอยทำหน้าที่ในการ support ทุกอย่าง ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ ที่ช่วยกันได้ และนั่นคือเหตุผลทำไมผมต้องดมยาดมนะฮะ พูดไปแล้วเนี่ยเบอร์ฉุกเฉินเต็มไปหมดเลย แต่ทั้งหมดมันสำคัญมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นหวังว่า คุณมาอยู่ในออสเตรเลียแล้วเนี่ยจะไม่เจอเรื่องราวที่ร้ายแรงสำหรับตัวคุณและคนรอบข้างของคุณนะครับ ขอโชคดีนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ